ทุกคนคงยอมรับว่าเราคุ้นเคยกับแบรนด์ดังระดับโลกมากกว่า และก็คงยอมรับว่าแบรนด์เหล่านี้น่าจะแข็งแกร่งกว่าหลายแบรนด์ไทยในระยะยาว
ท่านดูว่าโลกมันใหญ่ขนาดไหน ถ้าเราไปอยู่แค่ประเทศเดียวเนี่ยเราปิดโอกาสของเราทั้งหมดที่มีอยู่
ในเมื่อโอกาสการลงทุนยังเปิดกว้างอยู่ในต่างประเทศ แล้วทำไมตอนนี้เราถึงจะยังหยุดการลงทุนอยู่แค่ประเทศไทย
การลงทุนในหุ้นต่างประเทศนะครับ ธุรกิจอยู่รอบตัวเรา การศึกษาไม่ได้ยากเพียงแค่ว่าต้องใจแล้วเราก็มี mindset การถือหุ้นแบบธุรกิจนะครับ ถือในระยะยาว
จะดีกว่าไหมถ้ามีโอกาสให้เราได้เรียนรู้ประสบการณ์ของคนอื่น อุปสรรคของคนที่เคยบุกเบิกดินแดนใหม่
ตอนที่พายุมันขึ้นนะทุกคนบินหมด มันเริ่มบ่งบอกแล้วว่าคนไหนคือของจริง รอบนี้ก็เหมือนกันผมก็คิดว่ามันก็จะมีผู้ที่อยู่รอดแล้วเติบโตต่อไปได้
ทุกคนพร้อมแล้วหรือยังที่จะออกเดินทางไปดินแดนใหม่ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน ลงทุนนอกกับลงทุนแมน
พรมแดนชายแดนเนี่ยมันเป็นเส้นสมมุติความเสี่ยงเท่ากับโอกาส วันนี้เนี่ยเป็นปรากฏการณ์นะครับที่เราได้รวมตัวกันเยอะขนาดนี้นะครับผมจะมาพูดทำไมคนไทยต้องออกไปลงทุนหุ้นนอกนะครับออกไปล่าการเติบโต ท่านลองดูโลกใบนี้มันใหญ่ขนาดไหนนะครับ อันนี้คือตลาดหุ้นของโลกนะครับนี่อิฐแต่ละก้อนเนี่ยขนาดของตลาดหุ้นนะครับนักลงทุนเราชอบบอกว่าเราพลิกหินทีละก้อนใช่ไหมตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันคือหินก้อนนี้นะครับถ้าเราไปอยู่แค่ประเทศตรงนี้ประเทศเดียวเนี่ยเราปิดโอกาสของเราเนี่ยทั้งหมดที่มีอยู่ใน 7-Eleven เนี่ยผมเคยนับมีหุ้นไทยประมาณสัก 20-30 ตัว ที่เหลือนะครับ SKU ใน 7-Eleven อ่ะหลายพันรายการเนี่ยหุ้นนอกทั้งนั้น บางครั้งบอกว่าโหลงทุนต่างประเทศมันยากมากนะครับเฮ้ยเราจะไปเข้าใจธุรกิจต่างประเทศได้ยังไงโหแบบเยอะแยะไปหมดใช่ไหมความเข้าใจในธุรกิจเนี่ย keyword หนึ่งเลยนะครับเราต้องเข้าใจในสินค้าและบริการ ผมก็อยากจะมาแชร์กลยุทธ์นิดหนึ่งนะครับมันคือ 3 เรื่องนี้นะครับ hunting คือการล่า การล่านี่คือเราต้องไปให้เร็วใช่ป่ะเห็นทรง business model ถูกเนี่ยซื้อเลยนะครับ hunting อันนี้คือ trapping คือเราขุดหลุมล่อนะครับเราดูว่าฤดูกาลไหนเราควรไปที่ไหนนะครับ farming นี่คือเราคิดว่าตรงนี้ดีเนี่ยเราคิดว่าเราจะตั้งหลักปักฐานกับหุ้นตัวนี้ในระยะยาวเราก็ทำ farming นะครับถามว่า playbook ไหนดีที่สุด
มีเทคนิคการลงทุนแบบไหนไหมคะที่จะเหมาะกับพนักงานประจำสามารถลงทุนได้สบายๆจะตามข้อมูลน้อยหน่อยอะไรแบบนี้
ก็ตอนนี้เป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่นะครับ พอมีเงินเข้ามาก็จะจัดสรรมาลงทุนประมาณ 50% ก่อนเพราะเชื่อว่าเงินมันจะ
อืม
compound ไปเรื่อยๆจะทำให้เรามีอิสรภาพทางการเงินได้อย่างรวดเร็ว หลักการก็คือว่าคุณต้องอยู่ในเกมนั้นให้นานที่สุด เราจะถือหุ้นในตลาดต่างประเทศที่มีการผันผวนที่เยอะมาก
อืม
ได้นานก็คือว่าเราต้องเข้าใจธุรกิจ
ค่ะ
หุ้นตัวนี้ทำให้ผมถือแล้วนอนหลับฝันดีครับ
ทุกคนคงรู้จักคำว่า DCA ไปอย่างดี
ค่ะ
จำง่ายๆครับลงซื้อขึ้นรอ เรากำหนดว่าวันที่ 1 ของทุกเดือนเราจะทำ DCA เดี๋ยวถ้าเดือนนี้ต่ำกว่าเดือนที่แล้วให้ซื้อ 2 เท่าก็คือสมมุติว่าจะซื้อเดือนละพันก็ซื้อเป็น
อืม
2,000 แต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นกว่าเดือนที่แล้วก็คือไม่ต้องซื้อ
อา
ดินแดนแห่งความฝันที่ทุกคนบอกว่าดี แต่ทำไมเมื่อมาถึงแล้วกลับมีปัญหามากมาย
ผู้ประสบภัยเราเยอะมากเลยนะคะ
หลักการเนี่ยง่ายๆนะครับนักลงทุนทุกท่าน หุ้นยิ่งลงอ่ะคนถือยิ่งปลอดภัย คือใครที่เข้าตอนนี้เนี่ยรับรองนะครับว่าคุณซื้อได้ต่ำกว่าต้นทุนผมเนี่ยเยอะมาก ผมอยากจะฝากพวกเรานิดนึงนะครับว่าเราฟังข่าวสารจากประเทศจีนเนี่ยมักจะเป็นข่าวสารในแง่ร้าย เพราะว่าเราฟังข่าวสารจากตะวันตก
เรารู้ว่าเราต้องหยุดตรงไหน
คือจริงๆก็ตามข้อมูลไปละเอียดครับ แล้วมันก็เริ่มเห็นคู่แข่งคนใหม่ๆเนี่ยขึ้นมาเยอะขึ้นเยอะขึ้น ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอมันการแข่งขันเยอะเราอยู่ไกลไอ้กำไรไตรมาสรายไตรมาสไม่ได้สำคัญหรอกภาพใหญ่ต้องใช่ พอภาพใหญ่มันเปลี่ยนก็เลยสวิตช์ก็เลยปรับไปตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนที่มันเกิดวิกฤตอะตะแกรงมันจะเริ่มร่อนแล้วไงว่าใครคือผู้ชนะใครคือผู้แพ้หุ้น tech ที่มันเจอมรสุมเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยตัวไหนที่มันแย่มันจะนอนก้นอยู่นั่นนะไม่ได้ขึ้นมา
อีกหนึ่งทัศนวิสัยที่ไม่ดีเอามากๆ ก็คือเรื่องของการจัดเก็บภาษีรายได้จากต่างประเทศ
นักลงทุนเนี่ยผมรู้สึกมาตลอดนะครับว่าเราก็อาจจะเสียภาษีน้อยไปนิดนึงเพียงแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันเสียภาษีหนักไปนิดนึงนะครับ
ตัวเงินได้จากการลงทุนต่างประเทศ มันเป็นเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 4 ของประมวลรัษฎากร ซึ่งมันหักค่าใช้จ่ายไม่ได้ ถ้ามีขาดทุนก็เอาขาดทุนมาหักไม่ได้
ถ้าบังเอิญต้องเสียจริงๆ แล้วหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็กะจะจดทะเบียนเป็นบริษัท นิติบุคคลในประเทศไทย แล้วก็หักค่าใช้จ่ายเท่าที่เราควรจะหักแล้วก็เสียไปตามส่วนที่ควรจะเสียอะไรเงี้ย
แต่จริงๆ อาจจะมีวิธีที่เสียภาษีน้อยกว่า เช่น กรณีเงินได้จากการรับให้ เงินได้จากการรับให้ต้องรับในต่างประเทศ ถ้าเป็นในลักษณะนี้เอากลับเข้ามาไทยก็ไม่ได้เสียภาษี
เราขอแค่ความชัดเจนแล้วก็อัตราที่สมเหตุสมผลแค่นั้นเอง
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีลงทุนนอก New York Call US Stock Pitching on Stage เราจะมาเปิดเวทีให้ต้นแบบนักลงทุนที่มากประสบการณ์และชั่วโมงบินสูงเนี่ยมาทำการ pitch หุ้นให้กับทุกท่านได้เรียนรู้วิธีวิเคราะห์หุ้นไปพร้อมกัน นอกเหนือจากนั้นนะคะ เรายังเรียนเชิญ commentator มาร่วมคอมเมนต์หุ้นตัวนี้แบบถึงพริกถึงขิง
ตัว Intel เนี่ยมันกำลังเข้าสู่จุดที่เรียกว่ากลับตัวกลุ่มอุตสาหกรรมที่ Intel อยู่เนี่ยนะครับก็จะมีอัตราการเติบโตอย่างขั้นต่ำนะครับก็คือ 10%ต่อปี ภาพของการลงทุนในส่วนของตัว Intel เนี่ยมันอยู่ในช่วงแบบ good shape นะครับในแง่ของการปรับตัวเพิ่มขึ้นละ
ทุกท่านเชื่อไหมว่าหุ้น Estee Lauder เนี่ยมันเคยสร้างผลตอบแทน 10 ปีย้อนหลังในระดับ annualize เนี่ยได้ถึง 20%นะฮะ จะเห็นชัดเลยว่ากำไรของ Estee Lauder เนี่ย 80%เนี่ยมันคือสกินแคร์นะครับไม่ใช่เมคอัพสกินแคร์เนี่ยเป็น another story คุณลองใช้แบรนด์หนึ่งอะแล้วปรากฏว่าคุณไม่แพ้ อีกวันหนึ่งคุณก็จะกล้าไปใช้อีกแบรนด์หนึ่งไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาเนี้ยจะไม่ค่อยเกิดกับสกินแคร์ซึ่งเป็นรายได้หลักของ Estee Lauder ทีนี้ถ้าเกิดในการซื้อเนี่ยต้องบอกว่าบริษัทที่ดีเองเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราซื้อในราคาที่ผิดเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการลงทุนที่ไม่ดีนะครับ
พี่แดมจะมองว่าหุ้น Estee Lauder มีโอกาสไปต่อ หรือ ยังไม่น่าใช่เวลาตอนนี้ พี่แดมคะ คิดว่า bull หรือ bear คะ Global Stock Pitching on Stage ขอเสียงปรบมือดังๆ ต้อนรับ Commentator ระดับตำนานทั้ง 3 ท่านค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจาก pitcher อีกหนึ่งท่านนะคะ ที่ต้องบอกว่าเขาเป็นผู้จัดการกองทุนที่เน้นขุดหุ้นเวียดนามด้วยตัวเอง
ทางด้านซ้ายเนี่ยคือการลงทุนการใช้บริการ IT Service ทั่วโลกจะเห็นว่าใน 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยโตทุกปีนะครับปีละ 10% แต่ว่ากลุ่มที่โตเร็วมากๆในช่วงหลังๆเนี่ยนะครับกลับเป็นกลุ่มพวกโรงงานนะครับพวก FMCG บริษัทที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้นะครับก็คือเป็นหนึ่งใน vendor ที่ให้บริการ IT Service กับบริษัทเหล่านี้ เป็นบริษัทชื่อ FPT Technology เป็นลูกรักของรัฐบาลเวียดนามนะครับและการเป็นลูกรักของรัฐบาลคอมมิวนิสต์เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะว่า FPT เนี่ยนอกเหนือจะช่วยสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพ ก็ช่วยยกระดับรายได้ต่อหัวของคนเวียดนามด้วยนะครับเป็นบริษัท tech เบอร์หนึ่งที่ไปแข่งขันกับประเทศอื่นๆทั่วโลก คือจริงๆ ตอนนี้มันมีอีก 2 ธุรกิจที่เขาขยายอยู่ 1 ก็คือธุรกิจมหาวิทยาลัย อีกธุรกิจหนึ่งที่เขาลงทุนค่อนข้างเยอะครับคือธุรกิจ telecom
ตัวนี้จะเป็นตัวแทนของเวียดนามเลย คล้ายๆกับว่าจะเป็นซัมซุงในอนาคตที่น่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศ สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันมาจากพลังของคนเวียดนามเอง ซึ่ง IQ สูงใช้ได้ แล้วก็ เขาเพิ่งเริ่มต้นอะไรต่างๆ
คนที่ทำธุรกิจแบบเขานะครับในประเทศไทยเนี่ยปัจจุบันนี้คือใครเขาน่าจะเข้ามากินตลาดอะไรเมืองไทยยังไงได้บ้างครับ
พี่ชายจะมีมุมมองต่อหุ้น FPT อย่างไรดีคะ หุ้นตัวไหนที่กำลังจะมีสัญญาณน่าสนใจหรือสัญญาณอันตรายที่ซ่อนตัวอยู่ จับตาภาพ macroeconomic และสัญญาณทางเทคนิคของการลงทุนหุ้นต่างประเทศไปพร้อมกัน
เรากำลังจะพาทุกคนไปว่ามองภาพใหญ่ก่อน ถ้าสถานการณ์มันดีเราไปขุดหุ้นในที่นั้น อย่างน้อยๆ คือมันก็ยังพอถือได้ มันก็พอโอเคอยู่ อเมริกา จีน เวียดนาม ถ้าดูจนณตอนนี้เนี่ยพี่ป๋องพอ ranking ในฐานะของแบบสัญญาณทางเทคนิคได้ไหมเหตุผลส่วนตัวก็ได้
ถ้าตอบตรงๆคือถ้ามีอยู่แล้วอาจจะทนถือนะ แต่ถ้ายังไม่มีผมรอหมดเลย กราฟอ่ะมันหลอกกันไม่ได้
ครับ
มันคือพฤติกรรมของทุกคนที่ทำกับหุ้น อเมริกาถ้าเรานั่นจริงๆก็คือเหมือนการเล่นรอบครั้งใหญ่อะครับ แล้วนานๆเขาจะลงสักทีหนึ่งอะ
อือฮึ
แต่เวลาลงเนี่ยอาจจะลงลึกแบบตอนโควิดพวกเราก็ตามข่าวกันอยู่แล้วอะ
ครับ
สมมติมันมีข่าวสารอะไรตรงนั้นที่เข้ามาแล้วมันกระทบกับราคา พวกเรารู้อยู่แล้วครับ จะพอซาวได้ว่าตรงไหนมันน่าขาย
อืมเพราะฉะนั้น
แต่ผมว่าจีนรอบนี้แค่เด้ง
อืม
ไม่มีนิวไฮแล้วครับ
ต้องบอกว่าใน session นี้นะคะ ลงทุนนอกกับลงทุนแมนมีความตั้งใจค่ะว่าเราอยากจะให้มีมุมมองให้ครบถ้วนนะคะ ทั้งในมุมของนักลงทุน นักวิเคราะห์ ผู้เชี่ยวชาญในการประเมินแต่ละตลาดนะคะ รวมไปถึงนักลงทุนที่เป็น hedge fund ด้วยนะคะ
ASEAN has many positive things about it. Okay, first and foremost, you are looking at a region with 600 million people. It's a huge market. You may have the China plus one story, which is very attractive for ASEAN.
China Plus One จะเป็นประโยชน์กับอาเซียนยังไงคะพี่พล
ประโยชน์ใหญ่มากนะครับ เราเห็น China plus one ก็เกิดที่เวียดนาม You can see FDI inflow ที่เวียดนามก็สูงมากตอนนี้ Even เมืองไทย has a huge benefit. Thailand's logistics infrastructure is far better than almost every other country in the region. It is a fantastic place to do business.
สิงคโปร์ไส้ในมันก็มีรากฐานของความแข็งแรงของโอกาสนั้นเช่นกัน โอกาสนั้นอยู่ที่ไหนคะ
เราจะเห็นว่าลักษณะการทำงานเขาครับของสิงคโปร์ไม่ใช่การทำงานเพียงของเอกชนโดดๆแต่เป็นการร่วมมือถึง 3 ขาครับทั้งตัวของเอกชน รัฐบาลและประชาชน นั่นทำให้บริษัทของสิงคโปร์ครับบริษัทที่เป็น one of the best quality not only in Asia but in the world ครับ
ที่ผ่านมาตลาดหุ้นเวียดนามเป็นที่นิยมของนักลงทุนไทยเป็นอย่างมาก มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้วเกือบ 10 เท่าในช่วง 20 กว่าปีที่ผ่านมา ปัจจุบันนี้ตลาดหุ้นเวียดนามยังถูกนับเป็น Frontier Market หรือตลาดชายขอบ คำถามที่สำคัญก็คือ แล้วตลาดหุ้นเวียดนามยังน่าลงทุนอยู่ไหม
การลงทุนในเวียดนามแบบทางตรงในลงทุนในหุ้นเนี่ยผมคิดว่า Playbook วิธีคิด concept แบบที่เอามาใช้กับที่ไทยเนี่ยเอาไปใช้กับที่เวียดนามเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้
ฟิลิปปินส์กับอินโดเนี่ยเขาบอกว่าใช้ playbook เมืองไทยได้ แต่เวียดนามกับจีนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความ character ที่มันต้องมี learning curve ในการที่จะไปแบบเหมือน build foundation
ถ้าจะดีเนี่ยผมว่าในการลงทุนอาจจะมีกลุ่มนักลงทุนมีเพื่อนมีอะไรที่สามารถเช็คข่าวเช็คแนวคิดเช็คข้อมูลได้นะครับอันนี้ก็จะช่วยนักลงทุนได้ค่อนข้างเยอะคิดว่าวินกรุ๊ปการบ้านที่ดีว่าถ้าเกิดธุรกิจที่เราไปลงทุนเนี่ยเขาเริ่มทำอะไรที่มันไม่ตรงกับสิ่งที่เขาถนัดหรือว่ามันต้องใช้ทุนเยอะในการที่จะขาดทุนไปอีก 3-4-5 ปีหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยก็อาจจะต้องพิจารณานะครับ
ที่ผ่านมาจีนเจอกับความท้าทายหลายอย่าง แล้ววันนี้ตลาดหุ้นจีนยังน่าลงทุนอยู่หรือไม่
I think basically some of the traditional growth sectors like property, financials, and healthcare. I think investors certainly taking a second look at it, right? I think because of population growth has slowed down.
คุณเป็นฉือมองว่าการเติบโตของประเทศจีนเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม มุมที่น่าจะดีขึ้นน่าจะเป็นภาคการผลิตที่ยังเติบโตได้ดี แล้วมันก็ยังเป็นเอจของจีนอยู่ แล้วก็เรื่องของการส่งออกค่ะ จีนก็ปรับตัวมาส่งออกมากขึ้น
มันจะไม่ได้เป็นการโตแบบร้อนแรงนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็จะโตเป็นในเรื่องของตามแต่ละ segment นะครับ เช่นเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ หรือว่าเรื่องของตัวยาครับ
อุตสาหกรรมยาในจีนตอนนี้กำลังพยายามที่จะออกมา penetrate ตลาดโลกนะคะ ซึ่งถ้าเขาทำได้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง growth story ที่น่าสนใจทีเดียว วันนี้เนี่ยนะคะเราอยู่กันยาวตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึงตอนนี้จะ 2 ทุ่มแล้วนะคะ ทุกคนสุดยอดมาก เราหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าจะทำให้ทุกคนนั้นออกไปลงทุนหุ้นนอกด้วยความมั่นใจนะคะ แล้วก็เก็บเกี่ยวเอาวันพีซกลับมาสร้างความมั่งคั่งให้กับเศรษฐกิจไทยประเทศไทยไปพร้อมๆกันนั่นเองค่ะ นี่คือทั้งหมดของงานลงทุนนอกกับลงทุนแมนในวันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับตัวเองและวิทยากรของเราทุกครั้งอีกหนึ่งครั้งค่ะ พบกันใหม่ในปีต่อไปนะคะที่น่าลาทุกท่านไปก่อนกลับบ้านดีๆสวัสดีค่ะ